ภาษาอะไรครับใครรู้บ้างบอกด้วยครับ 19 AM band C ครับผมจากสุราษฎร์ธานีรับได้ หาคนไทยคุยยังไม่ได้เลยครับติดแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยครับ
Boleh dah, boleh dah mau untuk dah masih dia dah tu dah cocok. Boleh dah, boleh dah, mainitan
ชัดมากชัดมาก ไม่รู้อะไรโจโจ้โจโจ้ฟังไม่ออก ภาษาอะไรครับผม ใครรู้บอกด้วยครับรับจากอำเภอพุนพินสุราษฎร์ธานี สายการลองวายขึงแนวดิ่ง จากเสา tower บนหลังคาสูง 15 เมตรครับ ยังหาคนไทยคุยไม่ได้เลยครับติดแต่ต่างชาติทั้งนั้นเลยครับ AM band C 19ครับ แค่นี้นะครับฟังไม่ออก